สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนนะคะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปนะคะ ดวงรายเดือนสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่มาส่องนะคะ ชาวส่องก็ได้นะ เป็นไงกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์นะคะ อ่า หมอโบอาจจะออกคลิปเร็วนะคะ กว่า ปกติเสมอนะคะ ก็เป็นปกติออกอาจจะออกล่วงหน้าสักสามสัปดาห์เสมอ แต่ดวงแต่ดวงของคุณนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่อีกรอบนะคะ แล้วก็ขอ ขอใช้ช่วงเวลานี้ในเรื่องของการให้กำลังใจสถานการณ์ที่พวกคุณเจออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ เกี่ยวกับการแบบ เศรษฐกิจหรือว่าโควิดนะคะ ที่มีผลกระทบกับเราโดยตรงหรือว่าทางอ้อมหรืออะไรยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สถานการณ์ทั้งคุณและสถานการณ์รอบด้านของคุณนะคะ จงคลี่คลายแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆทุกคนนะคะ อ่าหมอโบขอประชาสัมพันธ์นะคะ คือเนื่องจากช่องเรา มียอดครบ สามแสน แล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับชาววันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์ทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ หมอโบได้ทำ จะทำเสื้อนะคะ เสื้อทางช่องนะคะ เป็นการตอบแทนนะคะ คุณสามารถเข้าไปร่วมไปร่วมเล่นเกมดูดวงฟรีได้นะคะ มีการแจกของรางวัลนะคะ เสื้อ เสื้อทาโร่นะคะ เสื้อไพ่ยิปซี จะมี The World The Lover แล้วก็ The Sun นะคะ ดึงดูดความรัก ดึงดูดความสำเร็จโชคลาภนะคะ หรือแม้แต่การเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสนะคะ ดึงดูดพลังงานเนาะ สาวก สาวกไพ่ยิปซี หรือว่าสาวกมูเตลูห้ามพลาดนะคะ เสื้อสวยมากๆเลยนะคะ ลองไปติดตามกันได้ที่เพจนะ อ่า เริ่มกันเลย ส่วนคอร์สเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์รุ่นสองนะคะ ไม่ใช่แค่เรียนไพ่ยิปซี แต่สอนในเรื่องของจักระด้วยนะคะ สาย healing แต่จะเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วรุ่นสองนะคะ เหลืออีกสามที่นั่งนะคะ ก็ทักกันมาได้นะคะ โอเค ขอดู energy ของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้ไพ่ guideline แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยจะแนะนำอะไรให้เรานะคะ เริ่มเลยค่ะ Page of Swords Five of Swords ว้าว The Sun ค่ะ ขอเลื่อน อ่า เห็นไหมคะ อ่า เลื่อนกล้องนะคะ ปรับกล้องให้เห็นไพ่กันชัดๆนะ ชาววันจันทร์ The Sun มาค่ะ ดีใจด้วย โอ้ สี่คทา Queen of Pentacles เก้าถ้วย ว้าว สามถ้วย Queen of Wands Page of Cups ยินดีด้วยจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ขอให้ชาววันจันทร์ปังๆรัวๆกันทุกคน <laughs> เชียร์ ว้าว The Star ค่ะ อ่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรชาววันจันทร์หนึ่งใบ นะคะ God Tarot โอเค หมอโบลืมเอาอุปกรณ์มาจากอีกที่หนึ่ง ขอหนึ่งใบนะคะ Justice มา เอ๊ะ อันนี้เห็นคุ้นๆนะ Justice กับชาววันจันทร์ก่อนหน้านี้แล้วด้วย เอาล่ะ ขอเสริมอีกสามใบนะ สวยมากเลยค่ะ สิ่งที่เข้ามาหาคุณนะตอนนี้ The Sun Energy เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เนาะ บางท่านนะคะ อยู่ในช่วงที่ทำอะไรบางอย่างแบบดิ้นรนด้วยตัวของตัวเอง รู้สึกว่าถูกเทอะค่ะ เออ อ้าว ห้าถ้วยมา แต่ว่า Energy ไพ่ Positive คุณเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ชาววันจันทร์ มีข่าวดีเข้ามาด้วยนะ อ้าว แปดเหรียญค่ะ Queen of Pentacles มาสองใบเลยนะ การเงินจะรุ่งเรืองมากๆในเดือนนี้นะคะ กุมภาพันธ์ไพ่ประจำตัวนะคะ ดูสิคะ Page of Swords นี่นะ อ่ะ ชาววันจันทร์นะคะ วันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีวาจาเป็นทรัพย์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่วาจาเป็นวาจาเนี่ยเป็นทรัพย์ มีเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจผู้คนนะคะ ทั่วไป ขณะเดียวกันก็สองสิ่งนี้อาจจะเหมือนดาบสองคมได้นะคะ ควรที่จะระวังดีๆนะ แต่ถ้ารู้จักใช้ในทิศทางที่ดีนะคะ มันจะดีกับคุณมากๆ ในเรื่องของคุณลักษณะของคนที่เกิดวันจันทร์จะได้เปรียบนะคะ จะได้เปรียบคนอื่น ถ้าคุณใช้ในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายด้วยนะคะ เนาะ คนวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกคบคนนะคะ จริงไม่จริงบอกด้วยนะ แล้วก็แม้มีเพื่อนฝูงนะคะ ญาติ เอ่อ เพื่อนฝูงเนี่ยที่สนิทสนิทก็มีกันแค่แบบ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เขาไม่ได้ถือตัวนะ แต่เขาเลือกคบคนซะมากกว่านะ หมอโบว่านะคะ แต่คนคนรู้จักเยอะ แต่ที่สนิทสนิทมีไม่กี่คนหรอกนะคะ อืม วันจันทร์เป็นคนที่ วาสนาเขาอะเหมือน <laughs> จะว่ายังไง คือเป็นคนที่บางทีค่อนข้างขี้โรคนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะตอนเป็นเด็กอะสุขภาพโดยทั่วไปไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ชอบปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ย ควรที่จะดูแลใส่ใจสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยดีๆนะคะ อ่า วันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่ อ่า ส่วนใหญ่มักไม่ค่อยได้อยู่กับบิดามารดานะคะ เขาบอกอย่างเงี้ยในตำรา ในตำราของพรหมมหาชาตินะคะ ถ้าเป็นทั้งเจ็ดวันหมอโบจะใช้ตำรานี้นะ ในการสื่อถึงพวกคุณนะคะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยได้อยู่กับบิดามารดานะคะ แต่จะมีคนอุปถัมภ์อยู่ตลอดเรื่อยๆนะคะ เออ ชีวิตจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็ ช่วงแรกๆอ่ะ อาจจะชีวิตจะลำบากต่อสู้ดิ้นรน แต่ว่าช่วงปลายๆนะคะ จะรู้สึกว่า เอ้ย ช่วงปลายๆชีวิตส่วนใหญ่จะได้ดีนะคะ จะได้ดีแล้วก็สุขสบาย มีฐานะที่มั่น มั่นคงได้นะคะ วันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่รักงานนะคะ ชอบทำงานมากนะคะ กว่าการเที่ยว ชอบทำงานมากนะคะ แต่เป็นคนที่ เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่อะ ใช้สุรุ่ยสุร่าย <laughs> นะคะ เป็นหรือเปล่า แต่เป็นคนที่มีความเพียรดีนะคะ ทำอะไรเนี่ยมักประสบความสำเร็จนะคะ นี่ก็เป็น inner ของชาววันจันทร์ที่เอามาฝากกันนะคะ โอ้ย <laughs> ขากล้องของเรานะคะ วันนี้แบบพิการพิการนิดนึงนะ อ่า เข้าเรื่องกันดีกว่านะ ก่อนหน้านี้ชาววันจันทร์นะคะ บางคนอาจจะ เหมือนโฟกัสไปที่ในเรื่องของบ้าน ความมั่นคงของชีวิต ความมั่นคงของการงาน หรือแม้แต่ครอบครัวนะคะ อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่เสียสละนะคะ ชอบทำอะไรที่แบบต้องคิดถึงครอบครัวมาก่อนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนเหมือนถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นเด็กที่อภิชาตบุตรนะคะ เอ่อ แต่ว่า หมอโบว่าช่วงนี้นะคะ อิทธิพลของคุณน่ะจะไปเกี่ยวข้องกับข่าวดีนะคะ ข่าวดีซะส่วนใหญ่นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์จะมีข่าวดีโชคลาภลาภลอยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา สามถ้วย The Sun มาข่าวดี Page of Cup ข่าวดีมีปาฏิหาริย์นะคะ เก้าถ้วย โอ้โห มีความสุขอะค่ะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ เลิศมากๆเลย เอาแหละ ไพ่ประจำตัวนะคะ เป็น Page of Swords นะคะ ก็เป็น เด็กถือดาบนะคะ ที่หมอโบต้องพูดชื่อเพราะว่ามีนักเรียนนะคะ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่กำลังเรียนอยู่ก็ต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขาดู <laughs> ทำเป็นตัวอย่างในการอ่านไพ่ให้เขาดูก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมของพวกเราด้วยนะ ถ้าพวกเราแบบว่าอยากที่จะแบบเออสนใจฟังไว้ก็ไม่เสียหลายอะนะคะ เอาแหละ Page of Swords นะคะ Page of Swords เป็นไพ่ประจำตัวในเดือนนี้ของชาววันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Sword เนี่ยก็คือดาบนะ ดังนั้นดาบนี้จะไปเกี่ยวข้องกับความคิดนะคะ ความคิดหรือว่า การศึกษาก็ได้นะ เออ การศึกษาหาความรู้หรือว่าตัวเราเองตอนนี้ มีความคิดอะไรบางอย่าง นะคะ ในเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คือคุณมีความคิดว่าอยากจะนำเสนอความคิดของคุณออกสู่สาธารณะนะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันต้อง คือคุณมีความกระตือรือร้นแหละในเดือนกุมภาพันธ์ แต่บางอย่างมันไม่ค่อยเอื้ออำนวย หนึ่งอาจจะเป็นโควิดก็ได้ หรือมันเป็น มันเป็นแค่มวลความคิด มันยังไม่ได้สามารถที่จะทำให้มันเป็นเรียวได้นะคะ อาจจะมีวิธีที่ทำให้สำเร็จได้ คือคุณ คุณมี มีความกระตือรือร้นนะ ไพ่ ไพ่ใบนี้บอกนะคะ แต่ว่าบางครั้งหมายถึงว่าอาจจะขาดประสบการณ์กับสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ก็ได้ ดังนั้นหมายความว่าตัวเราเองอาจจะต้องแบบไปศึกษาหาอะไรเพิ่มเติม ถ้าคุณอยากจะทำงานเสริม หรือว่าตัวคุณเองอยากจะไปแบบมีความคิดอยู่ในใจอ่ะ เออ คิดไว้อ่ะ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ แต่เราอาจจะ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะได้พบกับคนดังกล่าวก็ได้นะ ชายหนุ่มหญิงสาวคนดังกล่าวที่มีวาทศิลป์ดีฉลาดนะคะ พูดเก่งมีความกระตือรือร้นก็ได้นะคะ คือในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะมีพลังงานเหลือล้นนะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ มีโปรเจกต์เยอะก็ได้ แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าคุณนะคะ มีความชัวร์พอในสิ่งที่คุณจะทำนะคะ ความรู้ข้อมูลแน่นพอ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันจะนำผลงาน ไม่ว่าจะเป็นการนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ โซเชียลสื่อออนไลน์ขายของอะไรได้ปังมากนะคะ เห็นไหม The Star มานะคะ จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงสองใบนี้มาบวกกันนะคะ เป็นไพ่ Major Arcana คือดีมากๆนะคะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการงาน นะคะ เป็นที่รู้จักสินค้าอะไรที่คุณจะนำเสนอนะคะ หรือมีคนสนใจในสิ่งที่คุณทำอยู่อย่างมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ กุมภาพันธ์ The Sun มาจ่อรอแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วย บางคนจะมีโชคลาภเข้ามา บางคนมีการมั่นหมายหรือแต่งงานเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักพอดีนะคะ อาจจะมีหลายคู่ที่กำลังที่จะแบบสวมแหวนมั่น หรือว่าพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างฐานะครอบครัวให้มันเติบไป เติบโตขึ้นมากกว่านี้ หรือความสัมพันธ์อย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะจะมีงานเลี้ยงในบ้าน หรือว่ามีงานมงคลในบ้านเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อืม มีตั้งสี่ห้าใบนะคะ ไพ่พลังงานแบบ สิ่งดีๆ ข่าวดีๆนะคะ เอาแหละ เรามาดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง การงานนะคะ การงานมีความมั่นคงมาก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ เนี่ย แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเอง หรือว่าเวลาใส่ใจกับคนรอบข้าง ส่วนใหญ่จะแบบมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งานนะคะ แล้วงานที่คุณทำอาจจะเป็นงานที่คนอื่นไม่สามารถทำแทนเราได้ เราอาจจะต้องทำคนเดียวอย่างนี้นะคะ ซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่มี energy ของความเหนื่อยนะ คุณแฮปปี้กับสิ่งที่คุณทำ เพราะว่ามันตอบโจทย์คุณอะนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงเข้ามา คืองานของคุณทำแล้วคุณประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ผลตอบรับดีมากๆ ในเดือนนี้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ประสบความสำเร็จ มีโชคลาภมีโบนัสเข้ามานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ คือเป็นเดือนที่รุ่งสำหรับคุณนะคะ เนี่ยการเงินก็แบบโอ้โห Queen of Pentacles มาสองใบเลยนะคะ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณแบบต้องการเลยทีเดียวนะคะ Queen of Pentacles อืม คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ ในเดือนนี้ ว่าจะเป็นทางการเงินหรือความ success นะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ตามนะคะ อืม แต่มันมีไพ่บางอย่างอยู่ บางคนอาจจะหันหลังให้เราหรือทิ้งเราไปในเรื่องของความรักนะคะสำหรับบางท่านนะ แต่มันถึงเวลานะคะที่คุณจะหันหลังก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือฝั่งตรงข้ามก็ได้ มันถึงเวลาที่คุณจะจะ move on แล้วอะ move forward ไปข้างหน้านะคะ คุณจะไม่ คุณจะไม่รอ คุณจะไม่แบบหยุดอยู่กับอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้ คุณจะต้อง move ไปข้างหน้านะคะ ไพ่บอก ในเมื่อเวลานั้นมาถึงคุณจะต้อง move forward ไปข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะในในเดือนนี้ที่ดีที่สุดคือมันเป็นความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินหรือสิ่งที่คุณพยายามจะจัดการมาเนิ่นนาน แล้วคุณจะจัดการได้ลงตัวนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบโหรุ่งเรืองมากอะค่ะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณได้ Justice นะคะ Justice ก็คือเป็น energy ของหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ มาดูกัน Justice เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ บางคนอาจจะมีเกี่ยวกันเกี่ยวกับข้องกับการเซ็นสัญญาเริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าที่อยู่ที่อาศัยหรือว่า contract นะคะ สัญญาอะไรบางอย่างต่อเติมไอเอกสารสัญญานะคะ บ้านเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ หรือต่อสัญญาหรืออะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ อืม Justice นะคะ เป็น energy ของมหาภารตะนะคะ คุณจะเห็นว่าในเนี้ยนะคะ ก็จะมีเหมือนมหาภารตะ คือความ คือความถูกต้องความเที่ยงธรรมนะคะ ความถูกต้องความเที่ยงธรรม การใช้อำนาจโดยบริสุทธิ์ใจ เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆนะ เหมือนคุณเคยได้ใบนี้มาแล้ว เดือน เดือนไหนก็ไม่รู้นะ หมอโบจำได้ เอาแหละนะคะ การใช้อำนาจคือการที่เราจะต้องมีความยุติธรรมชัดเจนกับแม้แต่กับตัวเองหรือกับสิ่งรอบข้างนะคะ การศึกษานะคะ น้องๆนักศึกษาการศึกษาปังมากรุ่งมากนะคะ ในเดือนนี้นะคะ จะสำเร็จสอบชิงทุนก็จะได้เรียนต่อนะคะ อืม การงานนะคะ การงานจะมีระเบียบแบบแผนมากขึ้น คุณจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใครที่แบบรอคอยการบรรจุผลงานก็มีโอกาสแหละนะคะ ตั้งแต่กุมภาเนี่ย รอคอยการบรรจุผลงานนะคะ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งที่มุ่งหวังจะลุล่วงไปได้โดยโดยง่ายดายเลยในเดือนนี้นะคะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับเอกสารอย่างที่บอกไปนักกฎหมายอัยการสัญญาหรือนิติกรรัฐศาสตร์หรืองานอะไรก็ตามที่คุณทำนะคะ ที่คุณรับผิดชอบอยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้มันจะราบรื่นมันจะโฟล์มันจะ success นะคะ ส่วนการเงินนะคะ ฐานะทางการเงินจะมีความสมดุลขึ้นมาก ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ บางคนนัดแล้วไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเออจะเอาเงินมาคืน หรือว่ารอคอยเงินอยู่ แต่มันเป็นเดือนที่คุณจะได้เงินนะคะ ในเดือนนี้นะ การเงินดีราบรื่นนะคะ แล้วก็ การใช้จ่ายก็จะสมดุลขึ้นด้วยนะคะอ่ามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรเกี่ยวกับความรัก ความรักนะคะ ในเดือนนี้ถ้าคุณได้เจอใครสักคนจะเป็นรักที่บริสุทธิ์ จะเป็นรักแรกพบที่เข้ามานะคะ อืม แต่ถ้าใครมีคู่อยู่อาจจะต้องใช้เวลาให้คู่ของตัวเองบ้างนะคะ บางคนบ้างานมากเกินไป นะคะ แต่บางคนอาจจะเป็นสายแบบมีกติกาเยอะหน่อย เออ เลือกเยอะหน่อย มีแบบความรักที่สมเหตุสมผลหรืออนุรักษ์นิยมก็ได้ บางคนเป็นคนเคร่งในเรื่องความรักก็มี แต่เดือนนี้คุณจะชิลๆนะคะ หมอบอกว่าคุณจะชิลๆแบบ ดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะสำหรับคนโสดนะคะ เอาล่ะ สุขภาพนะ อาจจะมีแค่บางช่วงที่คุณอ่อนแรงอ่อนล้าใช้สมองหนักอ่ะเป็นคนที่ต้องใช้สมองจัดการเคลียร์อยู่ตลอดบางทีอาจจะเครียดในเรื่องของการนอนไม่หลับก็ได้ มีเกณฑ์เดินทางไหมก็ติดอยู่โควิดอ่ะเนาะเออ การเดินทางนะคะ ถ้าได้เดินทางก็จะปลอดภัยนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้รับการคุ้มครองปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอนะคะ ไปนานไปไหนก็จะได้รับแบบการแนะนำสปิริตของคุณน่ะดีมากๆนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้ อ่ะมาดูว่า Oracle อยากจะบอกอะไร ความรักนะต้องบอกว่าใครที่แบบความรักสุกงอมแล้วอ่ะบางคู่จะแต่งงานมั่นหมายกันนะคะ บางคนน่ะคุณแม่สามารถที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวารได้การตั้งครรภ์การให้กำเนิดเพิ่มสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะคะ บางท่าน เห็นมีการกำเนิดบุตรหรือว่า ภายในครอบครัวจะมีการแบบข่าวดีเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นแบบ สมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้น หรือมีข่าวดีโชคลาภเกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับบ้านอย่างเงี้ยนะคะ โชคลาภเข้ามาด้วยนะ The Sun อะโชคลาภก็ได้ ข่าวดีอะค่ะในเดือนนี้ The Star ก็มาบอกอีก เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเยอะนะ เอาแหละ รอคอยคำตอบใดคำตอบนั้นมาแล้วค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ The Result แบบผล ผลสอบผลบรรจุงานผลของการเงินทุกอย่างมาในเดือนนี้หมดเลย ว้าว อันนี้อะไรคะจักระที่ห้านะคะ ทอสจักระก็คือจักระคอนั่นเอง ว้าวจักระที่หนึ่งก็มีปัญหาด้วยนะคะ อ่า บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ จักระที่ห้าของคุณเปิดแล้ว หรือ จักระที่ห้าโอเค แต่สิ่งที่นั่นก็คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของจักระที่หนึ่งนะคะ สัญชาตญาณหรือการเอาตัวรอดหรือบางอย่างคุณยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ อ่า อันนี้มันได้ขึ้นมาแล้วก็ต้องพูดนะคะ จักระที่หนึ่งนะคะ บางคน อ่า อาจจะถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับจักระที่หนึ่งแสดงว่าคุณลองเช็คดูซิว่า ตัวเองมีอาการปวดตึงที่ขาหรือเปล่านะคะ ปวดตึงที่ขา หรือเปล่าหรือว่า คุณอาจจะมีอาการแบบ เพราะว่าจักระนี้เป็นจักระแรกนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับใน ในเรื่องของความปลอดภัย การเอาตัวรอดด้วยนะคะ แต่ถ้าลองสังเกตตัวเองมีอาการปวดบริเวณตึงที่ขาที่เท้าหรือเปล่านะคะ ถ้ามีแสดงว่าอันนี้มีปัญหา แต่ถ้าไม่มีก็ลองดูว่าของเราอาจจะถูกเปิดแล้วนะคะ คือ ถ้าถูกเปิดแล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ครอบครัวรักฉัน แต่หมอบอกว่าบางคนถูกเปิดแล้ว เพราะ energy ของครอบครัวคุณดีมากๆนะคะ มีความสุข มีความกลมกลืนนะคะ รู้สึกดีนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ เพื่อน เพื่อนครอบครัว หมอบอกว่าจักระที่หนึ่งของคุณเปิดนะ แต่จะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนที่ยังไม่เปิดเท่านั้น จักระที่หนึ่งในเรื่องของการเอาตัวรอดของคุณเปิด คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะ รับรู้ถึงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ นะ ถ้าคุณบอกว่า เอ๊ะ มันปิดอยู่ค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันปวดเท้า หรือว่าเป็นอย่างที่บอก คุณควรที่จะ เอ่อ ลองหยุดพักนะคะ หรือออกกำลังกาย หรือถอดรองเท้าเปล่าเดินให้เท้าเราสัมผัสกับพื้นดินพื้นหญ้า นะคะ หรือกินอาหารที่มันแบบ เกี่ยวกับเส้นใยนะคะ หรือว่าผักผลไม้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ออกกำลังกายช่วง ช่วงขาและเท้า ให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่าฝึกสมาธิบ้างอย่างนี้นะคะ อืม ก็จะดีกับคุณมากๆ ถ้าใครที่อยากจะแก้จักระที่หนึ่งหรือทำความสะอาดอะนะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่า จักระคอนะคะ จักระคอเนี่ยก็คือจักระที่ห้านะคะ จักระที่ห้าคือบอกว่าบางคนนะคะ คือมันขึ้นอันนี้ขึ้นมา การเจรจาการต่อรอง การพูด การสื่อสารของคุณ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มันจะนำพาซึ่งความแบบประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มันนำพาเดอะซันมาให้คุณกับ กับความสามารถที่คุณมีนะคะ เอาแหละ เรามาเช็คกัน ถ้า จักระนี้นะคะถูกปิดมันจะหมายความว่ายังไงถ้าถูกปิดคุณจะรู้สึกว่าคุณเจ็บคอเจ็บหลอดลม บ่อยๆมีมีแบบทอนซิลอักเสบก็ได้นะคะหรือว่าชอบ กัดฟันหรือว่าปวดต้นคอตึงคออยู่เสมอนะคะหรือเป็นคนที่พูดอยู่ตลอดเวลาพูดแบบไม่เบรกแล้วพูดไม่มีจังหวะจักโคลนพูดแบบไม่เกรงใจคนอื่นก็มีนะคะหรือ คุณจะไม่มีความกล้าที่จะพูดหรือว่าไม่มีความที่จะ ยอมรับความจริงในเรื่องของแบบ เหตุการณ์หลักการเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเนกาทีฟนะคะ เออไม่ไม่ค่อยที่จะยอมรับ ความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็หงุดหงิดง่ายถ้าใครที่มีปัญหานะคะก็ควรที่จะแก้ด้วยหนึ่งดื่มน้ำมะนาวแล้วก็ หัดตั้งตั้งใจฟังคนอื่นพูดบ่อยๆเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังด้วยนะคะแล้วก็ ฝึกสมาธิบ่อยๆนะคะฝึกสมาธิบ่อยๆแต่หมอโบว่าบางคนจักระที่ห้าของคุณเปิดแล้วนะคะ จักระจักระที่ห้าของคุณเปิดคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันสบายใจอ่ะได้พูดอะไรแล้วรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่นะคะหรือพอใจคือรู้สึกถึงความต้องการของตัวเองอ่ะนะคะหรือคุณจะ เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นโดยไม่ต้องแบบ คัดค้านอะไรเลยอ่ะเออเป็น มีมารยาทมากขึ้น <laughs> ในการฟังคนอื่นอย่างเงี้ยนะมีความใจเย็นมากขึ้นนะคะแล้วคุณรู้ว่าคุณแบบรับผิดชอบ ต่อการแสดงออกของตัวเองทั้งทางคำพูดของคุณเนี่ยมากขึ้นแล้วคุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณพูดไม่โกหกตัวเองไม่โกหกคนอื่นนะคะนี่คือสิ่งที่แบบปากกับใจตรงกันอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะจักระที่ห้าเนี่ยจะมีความสำคัญนะคะเพราะว่า มันจะไปสู่ใน ระดับ spiritual ขึ้นไปอ่ะนะคะหมอบอกว่าบางท่านกำลังเปิดอยู่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ อันนี้จะเป็น ไปเกี่ยวกับอะไรล่ะ อวัยวะช่องปากนะคะ หรือว่าการหายใจมีผลกับการพูดการแสดงออกการสื่อสารการถ่อมตัวหรือมีความคิดที่สร้างสรรค์มีแบบวิจารณญาณ วิจารณญาณที่ดีนะคะถ้าจักระนี้ถูกเปิดจะเป็นคนที่เหมือน God Messenger อะค่ะเออสามารถที่จะสื่ออะไรออกมาได้อย่างดีงามมากๆนะถ้ามันถูกเปิดนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ส่วนความรักบอกไปแล้วนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราโฟกัสความมั่นคงความอบอุ่นกับคนที่เรารักคนโสดจะมีคนเข้ามาคนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำก็ได้นะคะจะเช็คธาตุดินธาตุน้ำยังไงคะไปดูได้ที่ใต้คลิปถ้าสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะไปดูว่าเอ๊ะธาตุดินธาตุน้ำมันคืออะไรไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนก็ไปดูได้รายละเอียดใต้คลิปนะคะแต่สิ่งที่ปังสำหรับคุณคือโชคลาภในเดือนนี้การเงินโชคลาภชื่อเสียงนะก็ยินดีด้วยนะคะ เอาแหละวันที่ดีที่สุดนะคะลืมไม่ได้เพราะว่า มันสำคัญ วันที่ดีที่สุดสำหรับชาววันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อ่า เริ่มจาก วันอังคารจะเป็นวันที่แบบสุดยอดที่สุดของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันอังคาร วัน วันศุกร์ วันอังคาร แล้วก็วันเสาร์ดีมากๆ ศุกร์ อังคาร เสาร์นะคะ เป็นวันที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินความสำเร็จความสุขนะคะ โอเคนะ ยังไงก็ขอให้ชาววันจันทร์ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขมากๆ อย่าลืมไปกดติดตามกันได้ที่เพจนะคะ ร่วมเล่นเกมนะคะ รับเสื้อนะคะ เสื้อ เสื้อไพ่ <laughs> ทางช่องจัดทำขึ้น โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ